แม่แม่ค่ะนี่คือตัวช่วยในการเลิกผ้าอ้อมเลิกแพมเพิร์สสำหรับลูกนะคะนี่ค่ะ นี่คือกางเกงในซับฉี่นะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูค่ะด้านในเขาก็จะเป็นที่รองรับนะคะ เป็นที่ซับคือแนะนำแม่ๆเลยแบบว่าลูกที่แบบว่ากำลังจะหัดเข้าห้องน้ำนั่งกระโถนหรือว่าเลิกแพมเพิร์สเลิกผ้าอ้อมนะคะ คือถ้าเราให้ใส่กางเกงในแบบปกติธรรมดาเนี่ยที่มันไม่มีตัวซับเนี่ยเวลาลูกฉี่ออกมาปัสสาวะออกมาเนี่ยมันก็จะต้องนองที่พื้นใช่ไหมคะบางทีลูกไปฉี่บนโซฟาฉี่ใส่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากในการทำความสะอาดใช่ไหมแต่ถ้าเราใช้กางเกงในอันนี้นะคะเขาจะมีตัวซับนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังตรงก้นเลยนะคะ ตรงนี้พอลูกฉี่ใส่เนี่ยลูกก็จะมีความรู้สึกว่าเปียกชื้นนะคะ ลูกก็จะรู้แล้วว่าเนี่ยคือการฉี่ แล้วเขาก็จะไม่สบายตัว เพราะมันไม่ได้แห้งเหมือนแพมเพิร์สพอเขาไม่สบายตัวเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าถ้าเขาอยากฉี่ในครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็จะต้องไปเข้าห้องน้ำหรือไปนั่งกระโถนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่เปียกก้นแบบนี้นะคะสามารถที่จะเอาไปซักนะคะ แล้วก็ใช้ใหม่ได้ด้วยนะคะนี่ตัวกางเกงในนะคะก็คือมีรูระบายอากาศดีนะคะ แบบนี้เลยผ้าก็คือนิ่มมากนะคะ ไม่ระคายผิวลูกเลยมีไซส์นะแล้วก็มีสีนะคะ บ้านเราก็คือนี่ค่ะ กดมาทุกสีไม่สนเพศหญิงเพศชายนะคะ เพราะว่าแม่ว่ามันสวยอะ่ะแล้วเราก็จะได้รู้ว่าโอเคสีนี้ใส่แล้วนะคะ แล้วลูกก็จะได้เลือกสีด้วยนะนี่ค่ะ แนะนำแม่ๆเลยค่ะ ดีมากๆเลยไม่แพงนะคะ กดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ